สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ ก่อนอื่นบีต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้บีจะชวนเพื่อนๆเข้าแปลงผักค่ะ กระถางนี้เป็นกระถางที่บีได้ปลูกมะเขือกลับหัวเอาไว้นะคะ ข้างบนบีก็จะปลูกต้นหอมเอาไว้ค่ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยด้วยนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนในกระถางนี้เป็นต้นกล้าดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองนี้สามารถกินได้นะคะ ทานได้ค่ะ และนี่ก็เป็นต้นกล้าคะน้าค่ะ ที่บีได้โรยเมล็ดเอาไว้ในแปลงผักทีนี้เขาแน่นเกินค่ะ บีก็เอาแยกมาใส่กระถาง ต้นนี้ก็เป็นต้นกล้าดอกดาวเรืองนะคะ ต้นกล้าผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ ที่บีได้ขยายต่อค่ะ ที่ได้ตัดไปทำกับข้าววันนั้น แล้วก็เอาหัวเขามาขยายต่อค่ะ และนี่ก็คือต้นมะละกอที่ได้ทำการชำน้ำค่ะ การชำน้ำจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ออกรากเข้ามาในน้ำค่ะ แล้วเราก็ตัดไปปลูกได้เป็นต้นมะละกอต้นเตี้ยนะคะ การทำให้มะละกอต้นเตี้ยนี่มีหลายวิธีนะคะ จะตัดรากแก้วก่อนปลูกก็ได้ค่ะ จะชำน้ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นต้นกล้าต่างๆนะคะ ที่อยู่ในกระถางค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นสุกินีนะคะ ซึ่งบีได้ทดลองการปลูกค่ะ ซึ่งไม่ทราบว่าเขาจะชอบอากาศบ้านเราไหมคะ เพราะว่าอากาศร้อน ทดลองปลูกสองกระถางค่ะ เผื่อว่าจะได้ผล กระถางนี้ก็ใช่ค่ะ สุกินี และนี่ก็เป็นต้นกล้าคะน้าค่ะ ที่ได้ขยายมาจากแปลงผักค่ะ ต้นนี้เป็นต้นหอมแย้นะคะ ส่วนกระถางหนูเป็นอีกหนึ่งกระถางค่ะ ต้นสาระแหน่ค่ะ ในหลุมนี้บีจะปลูกต้นมะระขี้นกนะคะ แล้วก็จะโรยเมล็ดต้นพริกลงไปด้วยค่ะ ต้นมะระขี้นกค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็เลื้อยขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างจะปลูกต้นหวานต้นพริกเอาไว้ค่ะ ต้นถั่วพลูค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ อีกหน่อยจะได้กินแล้วค่ะ นี่เป็นเรือที่ต่อทำขึ้นเองนะคะ เครื่องมือทำมาหากินค่ะ เวลาลงทะเลหากับข้าว แต่ว่าตอนนี้ยังต่อไม่เสร็จทีนะคะ ต้นนี้เป็นต้นพริกที่ได้ลงดินแล้วนะคะ ต้นมะเขือต้นนี้ที่ได้ปลูกบนต้นมะพร้าว เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ เขาออกดอกแล้วค่ะ นี่ไงคะ ที่ได้ทำการปลูกแบบเสริมรากค่ะ เพราะว่าเขาช่วยกันหาอาหาร ส่วนต้นนี้เป็นต้นมะละกอที่ได้ตัดรากแก้วเอาไว้นะคะ เขาเตี้ยค่ะ ไม่เอา อย่านะ คะน้าชุดนี้กำลังทยอยขึ้นสวยเลยค่ะ ต้นพริกหยวกต้นนี้ ลูกของเขาชุดหลังๆนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ต้นถั่วต้นนี้วันก่อนได้กินหนึ่งขวักค่ะ แต่ว่าชุดหลังนี้เริ่มเป็นดอก เยอะอยู่นะคะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ มะละกอสองกระถางนี้ได้ทำการเสริมรากเหมือนกันนะคะ สองต้นค่ะ เป็นการเสริมรากค่ะ รอยข้อต่อเสริมรากนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาได้ช่วยกันหาอาหารนะคะ ต้นนี้เป็นต้นมะนาวที่บีได้ตัดกิ่งมาปักชำเอาไว้นะคะ เขาเริ่มแตกยอดแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นพริกนะคะ เพื่อนๆหันมาปลูกผักทานกันเองนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นพริกค่ะ และนี่ก็เป็นขมิ้นนะคะ ที่บีปลูกปลูกเอาไว้ในกะละมังค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นขมิ้นค่ะ ต้นพริกค่ะ กำลังทยอยออกลูก พริกต้นนี้เป็นดกมากๆเลยค่ะ เด็ดไปทำกับข้าว สามารถเก็บไปทำกับข้าวได้ทุกวันเลยนะคะ พริกต้นนี้ ต้องเก็บตั้งแต่ลูกเขียวๆค่ะ เพราะว่าพอลูกกำลังจะแดงร่วงหมดเลยค่ะ บีจะตัดยอดชะอมไปทอดกับไข่นะคะ เราตัดเขาเดี๋ยวเขาก็แตกยอดให้เราใหม่ค่ะ เพื่อนๆระวังกันด้วยนะคะ ยอดชะอมเขาจะมีหนามทิ่มเจ็บค่ะ ดอกของผักชายานี้กินได้นะคะ ตัดไปลวกกินกับน้ำพริกค่ะ ไว้เก็บมะเขือด้วยค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็พอได้กินแล้วค่ะ ผักปลอดสาร มะเขือเปราะมีไม่เยอะค่ะ เก็บผักบุ้งไปด้วยนะคะ เดินตลาดผักปลอดสารในบ้านค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็เดินถือตะกร้าเข้าสวนค่ะ เพื่อนๆสนใจสามารถมาเก็บไปทำกับข้าวได้นะคะ ผักกวางตุ้งกำลังกินเลยค่ะ เก็บผักไปลวกกินกับน้ำพริก วันนี้มีเมนูผักปลอดสารค่ะ และนี่ก็คือผลผลิตจากในสวนที่ได้ในวันนี้นะคะ ได้กระท้อนมาหนึ่งลูกค่ะ มีพริก มีกวางตุ้ง มีผักบุ้งและมีมะเขือเปราะสองลูกนะคะ แล้วก็มีผักชายายอดชะอม ยอดชะอมได้มานิดหนึ่งค่ะ แต่ก็พอทอดไข่ได้ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ